ไฟหน้าไฟต่ำไฟสูงก็ไฟตัดหมอกไฟหรี่ ครับก็นอกสถานที่นะครับใส่ไฟตัดหมอก ไฟตัดหมอกสีขาว นี่ไฟหน้าก็จัดไปแล้วนะครับ รื้อตัวนี้ออกนะครับถอดตัวนี้ออก มันจะมืดหน่อยนะเอามือล้วงเข้าไป นี่ครับเห็นไหมมันจะมืดหน่อยนะ มือล้วงเข้าไปนะ นี่ผมก็เสียบแล้วพัดลมติดแล้วนะ นี่หลอดก็นี่เลย เป็นหลอดคล้ายๆกันกับไฟหน้าตัวบนนะ หลอดคล้ายๆชนิดเดียวกันนั่นแหละ เห็นไหมเดิมกับ เปลี่ยนไหม ซ้ายมือเนี่ยเป็นหลอดใหม่ LED ขวามือเป็นหลอดเดิม สีแดงนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะ ถอดน็อต ตัวนี้นะเห็นไหม ถอดออก ใช้เบอร์10 ถอดเบอร์10ก็ถอดกิ๊บตัวนี้นะ ไขควงแบน เสียบเข้าไปแล้วงัดออกมา หน้าตาเป็นอย่างนี้ ก็ดึงมาเลย ไม่ล้วงเข้าไปหมุนเข้าหาตัว เป็นหลอดใหม่ LED มีพัดลม เดิม เห็นไหมแค่นี้ สองตัว ขันน็อตเข้าเหมือนเดิม กิฟนี่ก็ถอยนี่ออกมาก่อนอย่างนี้ก่อนแล้วค่อยเสียบเข้า โอเค แค่นี้ก็เรียบร้อยนะ เห็นไหมไฟตัดหมอก ก็เรียบร้อยครับไฟหน้าไฟหรี่ไฟตัดหมอก สีขาว โอเคครับเรียบร้อยครับไฟหน้าไฟหรี่ไฟตัดหมอกครับ ขอบคุณพี่ครับ